ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุลมค่ะ ธาตุลมก็มีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลค่ะ สามารถดูวันที่เราก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้จะเป็นคำทำนายในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคม 2568 นะคะ แล้วก็เฉพาะเจาะจงไปในความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วนะคะ อาจจะเป็นแค่คนเคยคุยกันมาก่อนก็ได้นะคะแล้วขาดการติดต่อไปก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะ ดวงก็จะเป็นดวงโดยรวมค่ะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ส่วนท่านใดที่อยากจะเช็คดวงกับกวางก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ID มาก็ได้นะคะ ใส่ตัวแอดค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Kwang Tarot นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ มาดูปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขากันก่อนค่ะ ว่าเป็นปัญหาแบบไหนนะคะ ใบแรกนะคะเป็นไพ่The Star ค่ะ คนที่คุณเคยคุยนะคะอาจจะเป็นชาวราศีกุมก็ได้ค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ กวางคิดว่าเขาคนนี้นะอาจจะมีแบบโลกส่วนตัวสูงก็ได้นะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่ Justice นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีตุลค่ะตุลก็เป็นหนึ่งในธาตุลมเหมือนกันนะคะ แสดงว่านิสัยลักษณะอะไรแบบนี้น่าจะคล้ายๆกับตัวคุณนะคะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่10เหรียญค่ะ แล้วก็3ถ้วยค่ะ บางคนเนี่ยนะคะไม่ใช่แค่แฟนกันเนาะ แต่อาจจะอยู่บ้านเดียวกันแล้วค่ะหรือไม่ก็เป็นครอบครัวกันแล้วนะคะ ต่อมาค่ะมีไพ่ Tower ค่ะ กวางคิดว่า ในคลิปนี้นะคะน่าจะเลิกกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลิกกันไม่สวยเท่าไหร่เนอะอาจจะแบบมีปากมีเสียงการทะเลาะกันรุนแรงตูมตามกันแล้วก็ต่างคนต่างไปนะคะมีความไม่เข้าใจกันแล้วมันก็ยังคงค้างค้างคาคาอยู่นะคะ ปัญหา ที่มันขึ้นในไพ่นะคะมีไพ่3ถ้วยค่ะกวางคิดว่าคนคนนี้นะคะอาจจะติดเพื่อนก็ได้นะ ติดเพื่อนติดสังคมไปปาร์ตี้นะคะไปท่องไปเที่ยวแบบไม่รู้เวลาเลยอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางทีเนี่ยไปเที่ยวเราก็อาจจะแบบไม่ได้บอกเรานะคะหรือว่าอาจจะมีเพื่อนต่างเพศค่อนข้างเยอะแล้วก็ ไม่ได้เว้นระยะห่างนะคะ ดูแล้วอาจจะไม่เหมาะไม่ควรเท่าไหร่แบบนี้ก็เป็นไปได้แล้วก็ทำให้คุณสองคนเนี่ยต้องทะเลาะกันนะคะ มาดูต่อนะคะเรื่องอะไรแบบไหนอีกนะ มีไพ่3ไม้ค่ะหรือจะเป็นสถานการณ์แบบนี้ก็ได้ค่ะก็คือคุณกับเขาเนี่ยคบกันมาเนอะคุยกันมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าเขามาโป๊ะแตกค่ะโป๊ะแตกว่าเขาเนี่ยอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้ว หรือไปมีคนอื่นนะคะ ไพ่ Tower เนี่ยมันเป็นไพ่ที่ บ่งบอกถึงสถานการณ์ที่มันช็อกอะ พอเราได้รับรู้แล้วโอ้โหมันแบบปวดรวดร้าว สะเทือนใจมากๆอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นในรูปแบบนั้นก็ได้นะคะบางคนเนี่ยคบกันมาคุยกันมานานแล้วโอ้ยวางแผนอนาคต อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะอยู่ๆเขามาโป๊แตกว่าเขามีครอบครัวแล้วฝันเราก็เลยสลายเลยมันก็มีความช็อกเหมือนกันเนาะ ต่อมาค่ะมีไพ่10ไม้นะคะอาจจะเป็นรักทางไกลด้วยก็ได้นะคะคืออยู่ไกลกันไม่ได้เจอกันบ่อยนะคะพอไม่ได้เจอกันบ่อยเนี่ยความหวานความเอาใจใส่การพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ลดน้อยถอยลงไปนะคะ ปัญหาอะไรที่มันเคยมีเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ค้างคาไม่ได้พูดคุยกัน ก็คากันใจกันไปคาใจกันมานะคะแล้วบางทีกวางคิดว่านะตอนนี้คุณเลิกลากันไปแล้วอ่ะ มันก็ยังมีอะไรค้างคาใจอยู่ เหตุการณ์เหล่านั้นเหตุการณ์ที่มันสร้างการทะเลาะกันเนี่ยคุณก็ยังไม่ได้คำตอบกับสิ่งนั้นๆอยู่ก็ได้นะคะ มาดูกันต่อค่ะมีไพ่6ดาบนะคะ บางที มันอาจจะมาจากปัญหาเล็กๆน้อยๆก็ได้แก่การ support ซึ่งกันและกันการเป็นกำลังใจให้กันและกันแบบนี้ค่ะเวลาคุณมีปัญหาอะไรคุณต้องการคน support คุณต้องการคนให้กำลังใจแต่ว่าคนคนนี้ มักจะหายไปไหนก็ไม่รู้ไปกับเพื่อนไปกับฝูงนะคะ ฟังเพื่อนมากกว่าฟังเราอย่างเงี้ยค่ะคนรอบข้างเขามีอิทธิพลมากกว่าตัวเรา แบบหายไปเลยก็กลายเป็นว่าเหมือนเราอะโดดเดี่ยวอ้างว้าง ก็อาจจะทำให้ตัวคุณเนี่ยไม่อยากจะไปต่อก็ได้ นะเปรียงปลางขึ้นมาเห็นไหมสายฟ้าฟาดเลยนะคะแล้วก็เดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้นะคะ บางคนนี่เลิกกันแบบช็อกๆก็มีนะ คบกันมาอยู่ดีๆนะคะ อยู่ๆก็มีเรื่องของมือที่3เข้ามาทำให้คุณช็อกแบบนี้ก็ได้นะคะ กวางขออีกหนึ่งใบนะว่ามีอะไรอีกนะคะ มีเด็กถือเหรียญค่ะ คนที่คุณเคยคุยค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะธาตุดินก็มีราศีมังกร ราศีพฤษภแล้วก็ราศีกันค่ะ คนคนนี้น่าจะดื้อด้านนิดนึงนะ คนที่คุณเคยคุยเนี่ย ดื้อด้านนะคะ หัวแข็ง ทำผิดอะไรเราก็อาจจะไม่ค่อยยอมรับ ซึ่งมันก็ไม่แฟร์กับตัวคุณเนาะ แทนที่ทำอะไรผิดก็ยอมรับมาความสัมพันธ์มันได้แบบว่าไปต่อได้ไหลลื่นได้ ความรู้สึกมันจะได้พัฒนาขึ้นได้ใช่ไหมคะ แต่ไอสิ่งที่เขาดื้อด้านน่ะ สิ่งที่เขาแบบว่าปฏิเสธ ไม่ผิดไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เรารู้คำตอบอยู่แล้ว <laughs> ว่ามันคือเขาผิดอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้คุณแบบรู้สึกแย่ก็ได้นะคะ รู้สึกว่าดื้อด้านหัวแข็งนะ มีความคิดเด็กๆอ่ะเหมือนอาจจะแบบ คิดแค่เรื่องของตัวเองผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลักนะคะ อาจจะไม่ได้คิดเผื่อคุณสักเท่าไหร่อะค่ะ นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย จะกลับมาคืนดีกันได้ไหมนะคะ ใบแรกค่ะไพ่6เหรียญ ตามด้วย Empress นะคะ Hierophant 2เหรียญค่ะ แล้วก็ Judgment นะคะ ในคลิปนี้นะคะมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันได้นะ กลับมาคืนดีกันได้แล้วกลับมาแบบ จริงจังอ่ะจริงจังเปิดเผยนะคะ อย่างคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ แล้วแบบขาดการติดต่อไปแล้วกลับมาพูดคุยกันใหม่เนี่ย มันมีโอกาสที่จะพัฒนาไปนะ มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นคู่กันแบบนี้ก็ได้นะคะ ส่วนคนที่แบบเป็นคู่กันอยู่แล้ว แล้วทะเลาะแล้วแบบเลิกลากันไปนะคะถ้าแบบลดอีโก้ลงมาหน่อยเนาะลดอีโก้ลงมานะคะ ไม่หาแบบใครถูกใครผิดอะไรเงี้ยกวางคิดว่าความสัมพันธ์นี้ยังคงกลับมาพูดคุยกันได้อยู่นะ แล้วก็มีโอกาสพัฒนากลับมาคบกันได้ นะต้องมาพูดคุยกันก่อนนะพูดคุยกันก่อนนะ แบบเป็นยังไงแบบเริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นมิตรภาพดีๆก่อน แล้วก็ค่อยพัฒนาไป แล้วก็ถ่านไฟเก่ามันก็คลุแบบนี้นะคะ นะมีโอกาสเนี่ยเพราะว่ามีไพ่2เหรียญด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้นะ เมื่อกี้ที่เราดูสถานการณ์ไปนะคะ บางคนไปเจอคนที่เขามีเจ้าของแล้วใช่ไหมคะ อันเนี้ยคิดว่ากลับ ยากนะ ถามว่ากลับมันจะกลับมาในรูปแบบที่ว่า เขาก็ยังไม่ได้เลือกใครเนาะเขาก็ยังคงอยู่กับครอบครัวของเขา มีคนของเขาอยู่ แล้วก็อยากที่จะขอเราพยายามขอเราให้เราเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเป็น เงาอะซับซ้อนนะแบบเนี้ยนะคะอย่างนั้นคุณเนี่ยต้องระวังแล้วมันก็ไม่มีทางชัดเจนด้วยนะถ้าความสัมพันธ์ในรูปแบบนั้นจะไม่มีทางชัดเจนด้วยนะ เนี่ยออกแนวเหยียบเรือสองแคมเห็นไหม รู้จักสุภาษิตนี้เนาะอ่ะดูจากไพ่เห็นไหมเอ่ย เหยียบเรือสองแคมนั่นแหละนะคะคุณขา อ่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเนาะ สำหรับคนที่รอรักเก่านะคะอ่ะใครที่ไม่รอแล้วเรามาทางนี้ใครที่ไม่รอแล้วแล้วกวางก็จะเปิดเผื่อไว้สำหรับคนที่ไม่รอ ขอดูหน่อยค่ะถ้าไม่รอแล้วจะมีคนเข้ามาไหมนะคะภายในช่วงแบบ 1-2 เดือนนี้เนาะเอาระยะเวลาใกล้ๆเราไม่ต้องไปดูไกลหรอก นะคะ อ่ะ กวางก็ลืมบอกไพ่นะคะต้องขอโทษด้วยเป็น Queen of Wands ค่ะแล้วก็ The Death นะคะตามด้วยLovers นะเราก็ตามด้วย5ถ้วยนะคะ แล้วก็ Devil กวางคิดว่าจะมีคนเข้ามาทำให้คุณใจเต้นระส่ำระสายด้วยนะ ทำให้คุณแบบเต้นตุบตับตุบตับนะคะอาจจะเป็นคนไกลก็ได้นะคะอาจจะเป็นรักที่อยู่แดนไกลก็ได้เขาอาจจะเป็นต่างชาติก็ได้นะคะ หรือว่าคนที่มีอายุมากกว่าคุณนะคะแต่ว่า ยังไงก็แล้วแต่คนคนนี้คนใหม่ๆที่เข้ามาจะต้องเป็นคนที่ถูกสเปคจ้าLover เนี่ยคือคนที่ถูกสเปคถูกอกถูกใจ อาจจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกที่คุณรู้สึกถูกสเปคก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นนิสัยก็ได้นะคะหรือรอยยิ้มของเขาก็ได้นะคะที่ทำให้คุณรู้สึกว่าโอ๊ยเห็นแล้ว in love จังเลยอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าอยากให้ค่อยๆคุยไปก่อนนะไม่ต้องรีบใจเร็วนะคะแล้วก็อย่าเห็นคนคนนี้เป็นคนฆ่าเวลา นะถ้าคุณเห็นคนคนนี้เป็นคนฆ่าเวลาคนที่แบบว่า แบบรับเขาเข้ามาเพื่อที่เราจะ healing ตัวเองให้ลืมคนเก่าเนี่ย no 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 นะคะมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยุ่งยากในภายหน้า ดังนั้นเราต้อง clean ก่อนนะคะ clean กับความสัมพันธ์เก่าๆก่อน ให้แบบ ลืมไปให้หมดจดก่อนแบบ ประมาณว่าอ่ะจะเช็คยังไงใช่ไหมจะเช็คยังไงว่ามันหมดจดหรือยังอ่ะลองไปร้านอาหารเก่าๆที่เคยแบบไปเดทกัน ลองแบบเดินผ่านลองไปนั่งกินมันไม่รู้สึกอะไรแล้วนั่นแหละคือคุณแบบว่าคลีนแล้ว ไม่รู้สึกอะไรไม่รู้สึกร้องไห้ไม่รู้สึกเสียใจไม่รู้สึกอยากจะรู้ว่าเขาจะพาใครมาอีกไหมอะไรเงี้ยนี่คือคลีนแล้ว แล้วเมื่อคุณคลีนแล้วคุณเปิดใจรับคนใหม่เลยค่ะคนใหม่จะเข้ามาแบบถูกอกถูกใจใช่เลยนะคะเข้ามาเป็น passion ให้กับคุณนะคะ มาดูกันต่อนะคะ ลองขอดูหน่อยค่ะ ว่าเขาคนนั้นคนเก่าของคุณเนี่ยคิดยังไงกับคุณบ้างนะคะ การที่เลิกลากันไปเนี่ยนะมีคิดถึงบ้างไหมมีส่องบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีไพ่เด็กถือไม้นะคะข้างล่างมาเขียนว่าสนใจใช่ไหม curiosity เนอะ ก็มีความสนใจแหละ ส่องไหมก็ส่องนั่นแหละก็อยากรู้ความเป็นไปเป็นมาเกี่ยวกับตัวคุณค่ะ แล้วก็อัศวินถือเหรียญค่ะ แล้วก็ตามด้วย Chariot นะHigh Priest คิดถึงแน่นอนค่ะ คิดถึงแน่นอน <laughs> นะคะ หรือบางทีถ้าเขาเป็นคนบอกเลิกคุณเนี่ย เขามีความคิดอย่างนี้นะว่า ไม่น่าทำผิดกับเราเลยอ่ะ อารมณ์ประมาณนั้นสำนึกผิดในตอนที่สายไป แล้วก็ก้าวไม้นะคะ ต้องบอกงี้นะคะ ถึงแม้เขาจะคิดถึงเรานะ แต่ว่าตัวเขาก็ยังคงเดินหน้าต่อไปแล้วนะ ทำงานอะไรไปแล้วก็อาจจะมีความรู้สึกกับเราลดน้อยลงไปแล้วนะคะ มีแค่แบบความคิดถึงอาจจะความเป็นห่วงความผูกพันอะไรแบบนี้นะคะ ก็มีสนใจบ้างแหละ ลองขอดูความรู้สึกดีกว่า ว่าเขายังมีคำว่ารักหลงเหลืออยู่ไหมนะคะ นะ อันนี้มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งคิดเยอะคิดมากแล้วก็ว่ากวางไปเนอะแล้วกวางก็อ่านตามไพ่ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าอยากจะรู้เรื่องของคุณสองคนจริงๆก็ต้องดูส่วนตัวค่ะ จะส่วนตัวกับใครก็ได้อ่ะพุ่งจริงนะ อันนี้คือแบบจริงใจมากๆเลย จะดูกับใครก็ได้ เอาให้คุณรู้สึกว่าถูกจริตนะคะจะดูกับกวางก็ได้ดูกับท่านอื่นก็ได้ แต่ดูส่วนตัวมันก็ดีกว่าดูโดยรวมอยู่แล้วเนาะอ่ะ Emperor นะคะ เด็กถือดาบค่ะ แล้วก็ตามด้วย Hermit ค่ะ10 ดาบค่ะ ว้าว ถามว่าเขารักคุณอยู่ไหมกวางคิดว่ายังรักอยู่นะ ทุกคนก็จะงงว่า เอ้ย มันมีไพ่ถ้วยนี่คุณกวาง ทำไมคุณกวางถึงบอกว่ารัก มันมีไพ่10 ดาบค่ะ10 ดาบคือความเจ็บปวด ความรู้สึกแบบ เฮ้ยมันหมดสิ้นแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เมื่อมีความเจ็บปวด ทำไมเอ่ย มันก็ต้องมีคำว่ารักมันถึงได้เจ็บปวด ใช่ไหม มันต้องมีความห่วงหาอาทรมันถึงได้เจ็บปวด นั่นแหละค่ะ เอาถึงบอกว่าเขายังมีความรักอยู่ มีความเจ็บปวดด้วยณตอนนี้นะคะเจ็บปวดกับความรู้สึก เจ็บปวดกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ แต่ถามว่าเขาจะแสดงออกอะไรไหม ไม่แสดงออกค่ะ เพราะว่ามีไพ่ Emperor แล้วก็มีไพ่ Hermit ค่ะ เป็นไพ่ของการ เก็บ รักษาหน้ามากกว่า <laughs> รักษาหน้ามากกว่าฟอร์มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คราวนี้กวางขอดูไพ่ข้อความหน่อย ว่าเขามีข้อความอะไรที่อยากจะบอกถึงคุณบ้างไหมเอ่ยนะคะ ตอนช่วงที่คุณคบกันเนี่ยดูเหมือนเขาอาจจะไม่ชอบเท็กซ์หากันเนาะ เท็กซ์ว่าไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยไพ่มันบอกขึ้นมานะคะ เขาไม่ชอบในการที่เท็กซ์หากัน เอ๊ะถ้าไม่เท็กซ์หากันแล้วจะทำยังไงเนาะ อ่ะมาต่อนะคะ คนนี้เขาชอบความสัมพันธ์แบบค่อยเป็นค่อยไป อาจจะแบบว่ากระดึบกระดึบเลยนะคะ ซึ่งมันอาจจะขัดกับเราที่เป็นชาวธาตุลมเนอะชาวธาตุลม ชอบความสัมพันธ์ที่ไปแบบรวดเร็ว เมื่อมีเหตุผลที่ดีแล้วก็อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อแบบรวดเร็วไปเลย ไม่จำเป็นต้องใช้ความรู้สึกอะไรมากมาย อะไรอย่างเงี้ยเนอะ แต่ว่าคนคนนี้อาจจะไม่ใช่นะคะ อ่ะขอดูอีกใบหนึ่งค่ะ เขากำลังอ่านข้อความเก่าๆที่เคยคุยกับคุณนะ ตรงกับไพ่ทาโร่เลย ไพ่ทาโร่ก็บอกมานะคะแสดงว่าสอง ไพ่ที่ขึ้นมามันไปในทิศทางเดียวกันนะอ่ะวันนี้กวางต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อยู่ๆก็จบเลยนะ ถ้าเกิดใครอยากดูดวงส่วนตัวก็จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยกวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือไม่ก็แอดไลน์ ID มาก็ได้นะคะ ใส่ตัวแอดแล้วก็พิมพ์คำว่ากวางทาโร่ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณทั้งผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่นะคะ กวางแบบซาบซึ้งมากๆจริงๆนะคะอ๋อวันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย